MenDetails Podcast Podcast สำหรับผู้ชายที่ต้องการพัฒนาตัวเอง เช่นคุณ
5 วิธีเริ่มพัฒนาตัวเองเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MenDetails Podcast นะครับ Be A Better Man Series ซึ่งคำว่า Be A Better Man เนี่ยหรือผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็คือเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งของทีมงาน MenDetails นะครับ ก็เลยมีการทำเป็น podcast สั้นๆ ที่จะมาเชิญชวนให้ผู้ชายทุกคนที่ติดตาม MenDetails เนี่ยมาร่วมทางกับเรานะครับ มาพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมไปด้วยกันนะครับ ก็ใครก็ตามที่คิดว่าโอเค เราอยากจะพัฒนาตัวเองเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ จะดีมากน้อยขนาดไหนเนี่ยไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครนะครับ แข่งกับตัวเราเองนี่แหละ แค่เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเริ่มต้นกับอะไรง่ายๆได้ ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนมากมายนักนะครับ ไม่ต้องรอเวลานะครับ เราเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย ซึ่ง MenDetails ก็สรุปมาเป็น 5 ข้อที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือบ้างอ่านบทความต่างๆ รวมถึงบางอย่างมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองด้วยนะครับ ข้อแรกที่ผมคิดว่าทำได้ง่ายมาก ทุกคนทำได้ทันที ก็คือการยืดตัวตรงนะครับ อกผายไหล่ผึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราเดิน เรานั่งนะครับ หรือเรายืนนะครับ ลองส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็คือใช้คอมหรือไม่ก็ถือสมาร์ทโฟน มันบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้นะที่เราจะห่อไหล่โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองเตือนตัวเองดูฝึกดูครับ เตือนตัวเองดูให้ยืดตัวตรงตลอดนะครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกห่อไหล่นึกขึ้นได้เมื่อไหร่เรายืดเลยนะครับ ตั้งตัวให้ตรงเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับ การทำให้ตัวเองตรง ยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งเนี่ยมันช่วยเสริมบุคลิกภาพที่ดีขึ้นทันทีเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆ แพงๆ ใดๆเลย ขอแค่เรื่องนี้ก่อนนะครับ แค่คุณยืนตัวให้ตรง เดินให้หลังตรง นั่งให้หลังตรงผมคิดว่ามันก็ดีต่อร่างกายดีต่อกายภาพของเราด้วย แล้วก็ดีต่อบุคลิกภาพของเราด้วยนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่คุณทำได้ทันทีวันนี้เลยนะครับ ลองดูครับ ข้อที่2ก็คืออันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อย แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์จริงๆ อันนี้คือจากประสบการณ์ตัวผมเอง ก็คือการยกมือไหว้ให้บ่อยขึ้นครับ การยกมือไหว้มันเป็นวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วล่ะ แต่การยกมือไหว้เนี่ยมันถูกใช้ไปในเชิงสัญลักษณ์ว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้น้อยจะทำให้กับผู้ใหญ่ นะครับ ใครถ้าเกิดเราเข้าห้องหรือเข้าไปเจอผู้ใหญ่หรือเข้าไปเจอใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าเนี่ยเราจะยกมือไหว้ นะครับไม่งั้นเราจะรู้สึกเสียมารยาทใช่ไหมครับ ซึ่งไอการมองการยกมือไหว้แบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ในเชิงมุมกลับ ก็คือว่า มันทำให้คนที่ เขารับไหว้เราอ่ะหรือเรายกมือไหว้เขาเนี่ย กาดเขาตกนะ เขาจะรู้สึกเอ็นดูเรา มากขึ้น กว่าการที่เราอยู่ดีๆเดินหนุ่มๆไปคุยกับเขาไม่รู้จักกันแต่ก็เดินหนุ่มๆไปคุยกับเขาเลย ถ้าคุณยกมือไหว้เข้าไปก่อนเนี่ย อะไรมันจะง่ายขึ้น การเจรจาอะไรบางอย่างก็จะง่ายขึ้น นะครับถ้าเราไม่แน่ใจ ว่าบทสนทนาเนี้ย จะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือการโต้เถียงอะไรไหมเทคนิคของผมก็คือยกมือไหว้ก่อน แล้วผมก็จะรู้สึกว่า มันเหมือนการยกมือไหว้เนี่ยทำให้การเจรจาบางอย่างเนี่ยที่ความจริงมันดูจะรุนแรงเนี่ยกลับกลายเป็นไม่รุนแรงอย่างที่คิดนะครับประโยชน์ของการยกมือไหว้ข้อที่2ก็คือมันเป็นการเตือนตัวเองให้ลดอีโก้ ลดความรู้สึกอคติในตัวเองลงว่าเราอยู่สูงกว่าคนอื่น นะครับ ลองฝึกดูครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่า ผู้น้อยกว่าหรือเท่ากับเราเนี่ย ยกมือไหว้ให้เป็นยกมือไหว้ให้บ่อยขึ้น ผมมองว่ามีประโยชน์ทั้งกับตัวเราเอง นะครับแล้วก็ทั้งกับการเจรจา หลายๆอย่าง ในอนาคต นะครับ ข้อที่3มองตาคู่สนทนา ผมคิดว่ามองตาคู่สนทนาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับการฝึกตัวเองให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมด้วย บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผู้ชายที่เก่งเนี่ยคือผู้ชายที่มั่นใจในตัวเอง แต่ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันมีหลายแง่มุมนะ มันความกล้าแสดงออกหลายๆอย่าง นะครับทีนี้ ผู้ชายเราจะฝึกความมั่นใจในตัวเองอย่างไรล่ะที่ง่ายที่สุดเริ่มต้นได้ทันที ผมคิดว่าการมองตาคู่สนทนาเนี่ยเป็นการฝึกแบบหนึ่งเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยเราไม่ค่อยมองตาคู่สนทนา อันนี้โดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมด้วย เวลาเราไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยเราจะหลบสายตา นะครับ แต่ถ้าเราฝึกในการที่จะมองตาคู่สนทนา บ่อยๆนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม ความมั่นใจในตัวเราเองให้ได้มากขึ้นด้วยนะครับเป็นการฝึกฝนตัวเองให้ได้มากขึ้นด้วย แต่ในที่นี้ไม่ได้ให้จ้องจนเขาอึดอัดนะครับ ฝึกง่ายๆก็คือมองตาเขาประมาณสัก10วินาที แล้วก็มองไป ทางอื่นพักสายตาบ้างมองไปทางอื่นประมาณ5วินาที แล้วย้อนกลับมามองตาคู่สนทนาใหม่สัก10วินาที ทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ และที่สำคัญก็คือมันทำให้คู่สนทนาเนี่ยรู้สึกดีด้วยนะเพราะการมองตาคู่สนทนาเนี่ย มันเป็นการสื่อว่าเราตั้งใจฟัง นะครับมันทำให้คู่สนทนารู้สึกดีไปในทางเดียวกันด้วยนะ ในขณะเดียวกันด้วยนะครับลองดูฝึกดูครับไม่ว่ากับพ่อแม่กับเพื่อนนะครับกับแฟนหรือใครก็ตามมองตาเขาบ่อยขึ้น มันเป็นการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ครับ ข้อถัดมาคือการคิดก่อนพูดหรือทำ ก็คือส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะเป็นคนใจร้อนอยากคาดหวังผลลัพธ์เร็วๆนะครับทำให้บางทีเราพูดอะไรโดยไม่ยั้งคิด แล้วมันทำให้บางครั้งสถานการณ์มันเลวร้ายกว่า ที่เราตั้งใจ เลวร้ายกว่าที่เราคิดไว้ นะครับโดยไม่จำเป็น นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปเนี่ย หยุดสักนิดนึง แล้วคิดสักหน่อยนึง ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดออกไปเนี่ยหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำลงไปเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่าเดิมไหม หรือว่าไม่ดีขึ้น หรือแย่ลง นะครับ ถ้ามันเฉยๆหรือแย่ลงเนี่ย จะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ทำซะดีกว่า นะครับลองคิดสักนิดนึงก่อนจะพูดหรือทำ แรกๆเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้การตอบหรือการอะไรเราช้าลงบางทีเวลาเราเถียงกับใครเราอยากจะเถียงเร็วๆไงเราอยากตอบเลยเราอยากจะเผชิญหน้าเขาเลยแต่ถ้าเกิดคุณมีหลักการนี้ในใจเนี่ย มันจะทำให้การโต้ตอบเนี่ยมันช้าลง นะครับแต่ว่าถ้าฝึกฝนไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะเป็นระบบของมันเอง ก็คือเราจะรู้ละว่าถ้าเกิดเรากำลังจะโต้ตอบด้วยคำพูดแบบนี้นะ มันย่อมไม่ดีแน่กับสถานการณ์นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า นะครับเรื่องแบบนี้มันต้องอาศัยการฝึกฝนแต่อยากจะให้เริ่มทำด้วยการคิดก่อนที่จะพูดหรือคิดก่อนที่จะทำอะไรสักนิดนึงคิดให้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่กระทำอะไรลงไปอย่างหุนหันพลันแล่นเพราะทำลงไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราเรียกคืนกลับมาไม่ได้ นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการเคารพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ความจริงเรื่องนี้เนี่ย มันสามารถลิงก์กับเรื่องการยกมือไหว้ได้ด้วยนะ เพราะการยกมือไหว้คือการลดอีโก้ตัวเราเองลง นึกออกไหมครับและอีกทางนึงก็คือมันแสดงความเคารพ นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะประมาณว่า ผมไม่แคร์เลยว่าเขาจะเป็นผู้น้อยกว่าหรือว่าเท่ากันนะครับเรายกมือไหว้ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าโอ้โหถ้าเราไปกินข้าวร้านอาหารเราอาจจะไม่จำเป็นต้องโอ้โหยกมือไหว้บริกรทุกคนในร้าน ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้แต่เราต้องรู้จักให้เกียรติเขาสุภาพพูดคุยกับเขาอย่างสุภาพหน่อยไม่ใช่ไปสั่งเขาหรือว่าพูดขึ้นเสียงกับเขาพูดจาห้วนๆนะครับซึ่งการเคารพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอไม่ว่าเขาจะเป็นผู้น้อยกว่าหรือเท่ากัน นะครับ ความจริงแล้วมันสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้างด้วยนะ ผู้หญิงที่ผมสุภาพสตรีที่ผมได้พูดคุยเนี่ยก็มักจะบอกกับผมเสมอว่า เวลาเขาไป ออกเดทกับผู้ชายหรือว่าไปไหนมาไหนกับผู้ชายเนี่ย บางครั้งสิ่งที่เขาสังเกตนะมากๆเลยก็คือเราปฏิบัติ กับ คนรอบข้างอย่างไร ให้เกียรติเขาไหมสุภาพมากน้อยขนาดไหน เพราะนั่นบ่งบอกนิสัยของตัวเราเองได้ เพราะฉะนั้นลองฝึกดูครับ ให้เกียรติกับคนอื่นสุภาพกับคนอื่นนะครับเวลาทุกครั้งที่ผมไปใช้บริการที่ไหนก็ตามเนี่ยผมมักจะคิดเสมอว่าวันนี้เราเป็นผู้ใช้บริการเขาเขาอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ให้บริการเรา แต่วันหน้าเขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าพยายามยกตนข่มท่านนะครับแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นเสมอ ข้อนี้มีข้อแม้นิดหน่อย นะครับก็คือว่า มันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะต้องยอมให้เกียรติหรือว่ายอมเคารพคนอื่นตลอดเวลา มันอาจจะมีบางจุดที่คุณมีความรู้สึกว่า ใครสักคนเนี่ย อาจจะไม่ควรค่าพอที่เราจะให้เกียรติก็ได้ มันก็มีเหมือนกัน นะครับ การเคารพและให้เกียรติผู้อื่นเนี่ย ให้ทำจนกว่าเขาจะพิสูจน์กับเราได้ว่าเขาไม่ควรค่ากับการที่เราจะเคารพและให้เกียรติเขาอีกต่อไป นะครับ เช่นเขาอาจจะหยาบคายกลับมาหรือว่า มี กิริยาวาจาก้าวร้าวกลับมา แบบนั้นแล้วให้เราเมินเฉยซะ นะครับแล้วก็จากไปเงียบๆนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ควรค่ากับการให้เกียรติของเราอีกต่อไปแล้วนะครับมันก็มีลิมิตตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่า เริ่มต้นอยากจะให้เริ่มด้วยการเคารพและให้เกียรติผู้อื่นก่อนเสมอ นะครับทั้ง5ข้อนี้เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่ผมคิดว่าผู้ชายทุกคนสามารถทำได้ วันนี้เลยด้วยไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเยอะแยะหรือไม่จำเป็นต้องแบบรอเวลาที่จะต้องฝึกฝนเข้าคอร์สอะไรทั้งนั้นเลยเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยจะทำทีละอย่างก็ได้จะทำรวดเดียว5ข้อเลยก็ได้ นะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับพอดแคสต์ของ MenDetails ใน Be A Better Man Series ซึ่งจะ ลงทั้งใน สื่อพอดแคสต์ต่างๆแล้วก็อาจจะลงใน YouTube ด้วยนะครับ หวังว่า จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชายทุกคนที่ได้ฟังเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมไปด้วยกันกับเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และนี่คือ MenDetails Podcast ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ MenDetails.com